รถ มีรถเยอะแยะเลยค่ะวันนี้ วันนี้มีรถกี่คันลูก วันนี้มีรถสามคันครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับทำมือแปะแปะ <laughs> วันนี้น้องเฟิร์สจะมาเล่นรถครับ นี่ รถ รถปูนครับ ฮัลโหล รถปูน รถปูน อันนี้รถอะไรลูก รถอะไร รถกระบะครับ แต่คอกน้องเฟิร์สเอาไปไหนไม่รู้ อันนี้รถอะไรลูก รถจกครับ ปุ๊บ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 จกดินครับผม หืม มีสามคันเลยครับวันนี้ นี่ อายุวะ ยิ้มหวาน กางแขนชงตัว กางแขนชงตัวกางแขนชงตัว บายบายครับ บายบายครับ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ <laughs> บายบายครับ จุ๊บจุ๊บ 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 ไม่ใช่อมมือลูก จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเงี้ย จุ๊บจุ๊บ อย่างเงี้ยลูก จุ๊บจุ๊บ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บายบายครับ เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ครับ หืม หืม เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> งั้นน้องเฟิร์สขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ ไปแล้วครับ น้องเฟิร์สขอตัวไปเล่นก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ แกล้งเด็ก สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ <laughs> กางแขนทรงตัว กางแขนทรงตัว เออกางแขนทรงตัวครับมือล้น ยิ้มหวาน อืม จ๋า หืม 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 กางแขนทรงตัว <laughs> บายบาย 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 บายบายตบมือแปะแปะบายบาย ไปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บ